สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ เอามื้อนี้ลุงศักดิ์ก็ เสร็จจากภารกิจกรีดยางแล้วเนาะแล้วก็ สิพาไปชมทุ่ง ชมสวนมะพร้าวสวนมะพร้าว ก็บ่หลายดอกนะครับเนาะก็ติดกับสวนยางติดกับป่ายางหม่องเตาถ่านนี่แหละเนาะ นะครับมาชมสวนมะพร้าว ชมสวนมะพร้าวแล้วก็ เดี๋ยวก็สิพาลงไปชมทุ่ง ชมทุ่งพูนอยู่ไหนาทุ่งนานะครับ อ่าสิไปยามลีนำนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกอยู่แต่ก็บ่แห้งปานใดอ่าลางเที่ยปลามันก็ลงอยู่เนาะปลาคอปลาดุกลงเทื่อละโตสองโตอยู่ เนาะฝนมันตกบ่แห้งน้ำก็บ่ไหลแห้งนะครับ อ่ะมาชมสวนมะพร้าวแล้วก็สิพาไป ยามลีข้างล่างนะครับอ่าพอมีงานส่งพี่ยูเฮาเนาะ พอมีงานส่งพี่ยูนะครับ ชมทุ่งไปเรื่อยๆนะครับฟังเสียงพิณเสียงดนตรีไปนำกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปยามลียามตรงนำกันเลย บ่มีหยังเลยนะครับมีปูสองสามตัว กับปลาเชียงน้อย <laughs> เอาไปเชียงน้อยสองตัวก็เลยปล่อยแล้วอ่ะ ไปเก็บผักกระเฉดน้ำกันเลยนะครับ ไปเก็บผักกระเฉดน้ำกันเลยอยู่ในห้วยนะครับ ไปย่างไปทางนี้ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ โอ้ต้น ต้นยูคาใหญ่ ต้นใหญ่มากครับนี่ มีต้นดูด้วย เดี๋ยวไปเก็บผักกระเฉดน้ำกันเลยนะครับ ต้นยูคาต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่มากครับนี่ หลายปีนะครับนี่ โอ้ สูงมาก สูงทั้งยาวนะครับ ต้นใหญ่ด้วยไปเก็บผักกระเฉดน้ำกันดีกว่า โอ้ผักกระเฉดน้ำไป ผักกระเฉดน้ำสวยๆงามๆ ผักกระเฉดน้ำเอามาปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวจะลงเก็บกันเลยนะครับ ตั้งกล้องไว้กัน ไปได้แล้วนะครับ ได้แล้วมีแต่ยอดใหญ่ๆอวบๆนะครับ อ่อนๆอยู่ กินกับตำบักหุ่งโอ้พี่น้องเอ้ยสุดยอด เอาไปผัดก็ดีนะครับ ผักกระเฉดน้ำ บอนหวานนะครับ บอนหวานเอาไปแกง บอนหวานเอาไปแกงใส่ เอ่อปลาหมึกเนาะใส่ปลาหมึก ใส่อะไรก็ได้นะครับตามใจชอบนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับได้ผักกระเฉดน้ำ ยอดใหญ่ๆอวบๆกรอบๆนะพี่น้องกรอบดี เดี๋ยวสิเก็บไปกินกับตำบักหุ่ง เรือนั่งกสิผัดนะครับผัด เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ Channel ด้วยนะครับวันนี้พามาชมบรรยากาศ ทงไฮทงหน้าแล้วก็เลยมาเก็บผักกระเฉดน้ำนะครับผักกระเฉดน้ำ อ่ะสำหรับที่นี้ลุงศักดิ์ก็ ขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love นะครับสำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็สิขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวสิตัดเอา เอ่อ เอาบอนจักหน่อยอยู่ เอาบอนพอได้ไป แจงจักหน่อยเนาะเอาทั้งบอนทั้งผักกระเฉดน้ำนะครับมื้อนี้